ไอ้ช้าง ไอ้ช้าง กูได้ยินเสียงดนตรีจบนี่กูนึกอย่างเดียวเลย
ว่า
ลุงแนทต้องเดินขึ้นมา ไอ้สัตว์คิดถึงลุงแนทเลยที่ผาย
ขนลุกไปหมดแล้วไอ้เหี้ยพอยังร้องได้ไหม ร้องเป็นไหมมันยกล่องได้ไหม ร้องได้ไหมครับเป็นเปล่ามึงอะเป็นครับเป็นเปล่าเป็นจ้า
ได้ครับ ได้ครับ
มันยกล่องได้ไหม
ได้ครับ
เพลงมันยกล่องนี่ของใคร
ของอาจารย์ชายเมืองสิงห์
มึงร้องได้ไหม
ร้องได้ครับ
โอเคงั้นร้องทุกคนเดี๋ยวแบ่งกันดนตรีมา
สาวสาว เป็นคนหลายใจ
ใครละใครละ
มึงไอ้เหี้ย คนละห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยเนี่ยมึงเอากันไหมเนี่ย
เอาเลยครับ
มึงร้องเป็นเปล่า
เป็นครับ
ชื่อเพลง
มันยกร่อง
ของใคร
ของอาจารย์ชายเมืองสิงห์
พอไปถึงมึงปุ๊บก็ร้องเลย
ครับ
เอามาตรงนี้ร้อง
ได้ครับ
ได้ไหม
ได้ครับ
คนละห้าร้อยห้าร้อยอาจารย์ดนตรีมาใหม่
คนละห้าร้อยด้วย
เออ สาวสาวหน้ามน
อาพล ทำไมเป็นคนหลายใจ
ใครละใครละ
มึงไงเหี้ย
เออ มึงไม่ร้องอ่ะ
พอถึงคิวแล้วร้องเลย
จะเอาก็เนี้ยห้าร้อย
มึงเป็นปะเนี่ย
ก็เป็นไง มึงลองเป็นไหม
เป็นทุกคนนั่นแหละ
มึงเนี่ยเป็นไหม
เป็น
เป็นมาอยู่ข้างหลังกูจะไปปู
อะ โอ้โห ได้เหรอ
ได้ดิ
เร็วๆนะอย่าช้านะ มึงร้องเป็นปะเนี่ย
ลีลาที่ไหว
เออ
จะได้ห้าร้อย
เออ
กูจะได้ไม่ต้อง
เออ
สาวสาว
หน้ามน
ไปเป็นคน หลายใจ
เงยเงย มันน้อยใจน้อยใจ
มึงก็ไม่บอกกู
อ่ะแล้วมึงไม่ถามล่ะ
ว่าไม่เออเอ้ยเออเอ้ยมีน้อยใจน้อยใจมึงไม่บอกกูตั้งแต่ทีแรก
เอาเหรอ
เออ
ถ้าบอกปุ๊บก็ได้เลยเหรอ
เออ
อ่ามามา
มามามา
เออเอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวจะได้ห้าร้อยแล้ว
เออ
เร็ว
ชา
สาวสาวหน้ามอง ๆไปเป็นคนหลายใจ
เออ มันน้อยใจน้อยใจใครละใครละ
มึงไอ้เหี้ย
เนี่ยไปแกล้งเขา ไอ้นั่นก็ไปคนนึงแล้วไอ้นี่ก็เดินคนแล้วมันค่อนจะแท่นทีมงานของเราเนี่ย
ไม่ต้องร้องเลยมึงร้องคนเดียวเลย ร้องคนให้มันร้องคนเดียว สุดท้ายที่กรุงเทพสุนารีราชสีมาเลย
เฮ้ยเพลงนี้ร้องยากเขาร้องได้เหรอ
ให้มันร้องคนเดียวเลย
อยากฟังพอดี
ดนตรีมา
อยู่บ้านนาดีๆไม่ได้ มาทรมาน
โอ้โห
ปากเปิดแตกเปิด
มึงจะขำทำไม
เอ้าเพลงนี้มันขำ
ลุงแนนยังไม่ขึ้นเหรอ
ยังยัง
เฮ้ยแห่กองยาวซ้อมก่อนไหมเราลองซ้อม
อะไรนะ
แห่กองยาว
ไอ้เหี้ยหัวหน้าคณะก็รอแห่อยู่ข้างหลัง
อ๋อ
แกลอนไม่มีเฮีย
อ่ะ
พอแล้วเดี๋ยวแบ่งเวลากันไปยังมีรายการโชว์อีกหนึ่งคณะ
อ่ะ
ครับ
ยังมีทีมงานจ๋องแจ๋งเดี๋ยวจะขึ้นอีกรอบหนึ่งเพราะว่า
ทำไมอ่ะ
เขาเล่นเต็มที่วันนี้
อ๋อไอ้มาลาแขกหน่อยลูกมา
เออลาแขกหน่อยเออแทนลุงแนนวันนี้แทนลุงแนนลาแขกหน่อย
เออ
ลาแขก
ไปแล้วเว้ย
เออ
กูกำลังจะกระซิบ
มึงไปให้มันลา
มันช้า
เออ
เออ
ไอ้ไอ้เตี้ยเตี้ยลาดีๆเป็นกิจจลักษณะในวัดในวาลาดีๆเออ
เสสังมังคลายาจามิ
เฮ้ย ทะลึ่งนะขอบคุณครับขอบคุณเอ่อเฮียหลอตลาดภูนะครับผมขอบคุณปู่เทียมด้วย
แล้วก็ขอบพระคุณนะครับคุณอาจอมแจงเชิญยิ้มและภรรยานะครับ
ครับผม ครับผมขอบคุณอาจารย์หนุ่มบางสแก
ที่ขาดเสียไม่ได้เลยนะครับ
ครับผม
เจนกเจนก
เจนกอ๋อ ขอบคุณเจนก นี่เจนกด้วยนะครับผมแล้วขอบคุณพี่ๆน้องๆชาววัดราชคฤห์
ครับผม ขอบคุณนะครับทีมงานลูกที่พ่อของตกทุกท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผมวันนี้คำหนึ่งวาจาใดไม่สุภาพกราบประทานภัยด้วย
ครับ
อย่าเจ็บแล้วก็อย่าจน
ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ยังมีการแสดงโชว์อีก
ครับผมทุกๆวันเลยพรุ่งนี้
เป็น ทุกวันเลยนะครับวันนี้
ก่อนท่านจะกลับบ้าน
ครับ
นำขยะที่ท่านมานะครับไปทิ้งถังกันด้วยนะครับผมดูแลความสะอาดด้วยนะครับ
อ๋อ ดูแลความสะอาดช่วยๆกันด้วยแล้วกัน
ครับผม
ครับผมอย่าเจ็บอย่าจนครับร่ำรวยทุกคนสวัสดีครั
ครับผม
บ เต้นหน่อยเต้นหน่อย